ลมหนาวเนี่ยออกมาข้างนอกหนาวอยู่ในบ้านบ่หนาวทงกูไปทงร้านนี่แห้งหนาวค่ะ
หนูบ๊ายบายไผลูก
บายบายไอ้นาย ผู้เดียวไปมาแล้ว
Bye.
ผู้เดียวไปมาแล้ว
Mommy, Daddy.
มามีเดี๋ยวดี
มามี daddy ไม่อยู่ลูก
เดี๋ยวจังหน่อยมันมาเดี๋ยวจังหน่อยมันก็มาอีก ไปโรงเรียน ไป นี่มาลัดเบิ่งหมอลำนี่หมอลำมาแล้วนี่ มาแล้วมาแล้วแต่ อุ้ยบ่มาดอกรถบ่มามันไปปุ่น มันเห็นรถเฝ้ากอดหยา <laughs> ยะ
ถ้าเห็นรถฟ้าวกอดยาเด้อลูก
ปุ่นมึงมัน รถมาแล้วมาแล้วกอดหยาปั๊บน่าแอบแอบแอบเห็นรถมา
อือฮึ
สาวสวย โอ้ปุ่นไม่หลอดปลูกหยังกระดอกกระเดียปุ่น หลอดเอ้ยปลูกหยัง
Hello.
ฮะ ถากออกซื้อๆติ
ให้คนหน่อยใส่ละคนหน่อย
จับแขนไว้วางบ่ได้รถไหล
อยู่ดีลูก
อีแมวไปใส่นี่ มันไปเฮ็ดของโรงเรียนติ โอ้ไปเฮ็ดกับไผล่ะ โอ้
เอา
เอ๊ะยังกว่าล่ะ เห็นขี่ควาย ขี่งัวแอะแอะ ไก่น้อยเห็นบ่นี่ไก่น้อยไก่น้อยไม่ใช่เล็บ มาลงจับพี่ โน่ไปใส่ หันรถมาอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมาพี่แล้วกัน
โน่จ้ะ
แอ๊กแอ๊กแอ๊กรถมาล่ะ ดีใจคัก
<laughs>
ว่า
เอ้ยดีใจเดี๋ยวออกจากบ้าน
อุ้ยมาอีกแล้ว รถ นั่นมาอีกรถหนีไปอีแดง